อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมอรุณศักดิ์ได้ลงพื้นที่นะครับที่อำเภอเรนู จังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้ผมลงพื้นที่มาก็ค่อนข้างที่จะ แดดร่มลมตก ก็มาเจออาพระอาจารย์ธนโชติซึ่งชาวบ้านที่นี่ อ่า พูดถึงพระอาจารย์เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้น มีลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่กรุงเทพนะครับที่ได้มาเจอพระอาจารย์ ผมก็ยินข่าวนะครับ ผมก็ติดตามพระอาจารย์มา พักหนึ่งแล้ว แต่วันนี้ได้มีโอกาสมาแวะ ที่นครพนม แล้วก็ มาที่ พระอาจารย์ธนโชตินะครับเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับของพระอาจารย์เอง ตอนนี้เรามาถึงพื้นที่แล้วครับ พร้อมที่จะ เอ่อพูดคุยกับพระอาจารย์ว่าความเป็นมาอย่างไร มีสิ่งอะไรที่ทำให้ที่ทำให้พระอาจารย์เนี่ย ได้มา ทำสถานที่แห่งนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่อมี เอ่อประวัติศาสตร์เล่าขานตรงนี้มาเป็นอย่างไรทำไมถึงพระอาจารย์ได้มาทำสถานตรงนี้เอ่อเรามาคุยกับพระอาจารย์ได้เลยครับ ตามผมมาเลยครับอ่ะ ครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้ ได้มาเจอพระอาจารย์ก็เป็นบุญวาสนา
อืม
ก็ผมได้ติดตามพระอาจารย์อยู่พักหนึ่งว่า เอ่อมี สิ่งดีๆ แล้วก็เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มากมาย ก็อยากให้พระอาจารย์เล่าตรงนี้พอเป็นสังเขปว่าทำไมถึงพระอาจารย์ถึงมาที่นี่มาตั้ง
อืม
เอ่อวัดที่นี่ได้ยังไง
อ่าก็
อยู่อยู่ที่กี่องค์ อยู่มานานแค่ไหน ก็ก็ประมาณนี้ครับอาจารย์ครับครับ
อืม ก็ ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลวันนี้ก็ จะมาเล่าเรื่องสำนักปฏิบัติธรรม สำนักปฏิบัติธรรมธนโชติเกาะแก้วกลางน้ำวังบาดาลแห่งนี้พระอาจารย์ก็ สร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในช่วงกลางพรรษา อ่าเดิมแล้วพระอาจารย์สังกัดอยู่ที่วัดท่าเรนูอำเภอเรนูจังหวัดนครพนม อ่าก็ได้สัจธรรมหลายๆอย่างก็เลย ได้เดินออกมาสร้างสำนักปฏิบัติธรรมช่วงกลางพรรษา อ่าก็จะเดินทางระหว่างสำนักปฏิบัติธรรมกับเรนู อ่ามาพักอยู่นี้ห้าวัน ก็ไปพักอยู่เรนูห้าวัน มันก็จะไม่ได้ขาดพรรษา บางทีมาอยู่นี้สามวันก็ไปอยู่เรนูห้าวัน อ่าเพื่อไปทำงานที่วัด แล้วก็ออกมาพักผ่อน อ่ามาแล้ว ปีห้าเก้าน้ำไม่ท่วม อ่าจริงๆแล้วพระอาจารย์มาไม่มีอะไรตรงนี้ อ่าพระอาจารย์มาไม่มีอะไรเลยนะมีแต่กอไผ่ตรงนี้น่ากลัวมากเลยห้องน้ำเป็นป่าห้องน้ำก็ไม่มี
เป็นป่า
มามุงผ้าใบสีดำเสร็จแล้วก็เอาลูกศิษย์ถวายผ้าใบสิบล้อมา
ครับ
มากางผ้าใบสิบล้อเหมือนค่ายทหาร
ครับ
พักตรงนี้
ครับ
อ่ามาอยู่กันแบบห้องน้ำไม่มีก็ต้องใช้แบบธรรมชาติ ไฟก็จุดตะเกียง
ครับ
อ่าแล้วก็หลายเดือนผ่านมาก็ต่อไฟเข้ามาดวงหนึ่ง ใช้แล้วทีนี้ เรื่องที่
อยู่ทำไมถึงมาที่นี่
อ่าไม่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่
เหนือธรรมชาติ
เหนือธรรมชาติ
ครับผม
อ่าในสิ่งที่ทุกคนก็พูดแต่เรื่องพญานาค
อืมอืม
อ่าแต่พระอาจารย์จริงๆไม่สนใจเรื่องพญานาคเพราะว่าพระอาจารย์เองเป็นพระก็ศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็
ครับ
ศึกษาแต่ว่าพญานาค ก็เป็นคู่บุญคู่บารมีกับ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตั้งแต่สมัยท่าน ตรัสรู้ อ่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็มีพญานาค
ครับ
มาแผ่พังพานกันพายุฝนพายุลม
ครับ
ให้ท่าน
ครับ
แล้วก็สืบทอดกันเล่าขานกันมา
อืมครับ
พอมาอยู่ตรงนี้แล้วก็มาเห็นสิ่งปรากฏขึ้นมาให้เห็น อ่ามีน้ำพุขึ้นมา
เป็นครั้งแรก
ครั้งแรก อ่าแล้วก็ แผ่พังพานแล้วก็ยกหัวไปในริมตลิ่ง อ่าแล้วก็ ครั้งแรกและครั้งที่สองก็เรียกลูกศิษย์มาดูในเวลาเดียวกัน อ่า ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ถึงริมตลิ่ง ก็เลยบอกลูกศิษย์นี่แหละพญานาคถ้าไม่ใช่พญานาคก็งู
อืม
แต่งูไม่สามารถที่จะยกน้ำยกหัวขึ้นอย่างนี้ได้ แล้วก็แผ่แม่เบี้ย
อืม
งูมันจะยกขึ้นประมาณคืบหนึ่งเต็มที่
ครับ
แต่เนี่ยยกเหนือน้ำขึ้นมาประมาณ เมตรห้าสิบเซน
อืม
เป็นแท่งเป็นแท่งขึ้นอย่างนี้นะลักษณะขึ้นอย่างนี้เหนือน้ำ
ถือว่าสูง อืม
อ่าแล้วก็แผ่แม่เบี้ยก็จะเป็นคล้ายอย่างนี้แผ่แม่เบี้ยแล้วก็ยกไปเลย
ครับ เป็นครั้งแรกที่พระอาจารย์อยู่ที่นี่แล้วเห็น
เห็นเห็นแล้วก็เวลาประมาณบ่ายสามโมง
อืม
ก็เรียกลูกศิษย์มาดู แต่เสียอย่างเดียวที่เราถ่ายรูปไม่ได้ อ่าถ่ายรูปไม่ติด
ถ่ายไม่ทันหรือว่าไม่ติด
ถ่ายแต่ไม่ติด
อืม
แต่เทปนั้นน่ะพระอาจารย์จะต้องหาอีกทีเสียงที่เราเถียงกันในในนั้นคุยกันสนทนากัน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันคืออะไรอะไรฮะ
อ่าแต่ว่าภาพไม่มี
อืม
ภาพนิ่งก็ไม่ติด อ่านั่นแหละทีนี้ตรงนี้จะเป็นป่าช้าเด็ก
อืมอืมอืม อืม
อ่าทุกปีสมัยเป็นเด็ก
ฝั่งทางนี้ใช่ไหมครับพระอาจารย์อืม
ฝั่งตรงข้ามสมัยเป็นเด็กน้ำจะท่วม อ่าพระอาจารย์ก็จะมาหาปลากับพ่ออยู่ตรงนี้แล้วก็จะมานอนอยู่ตรงกองดินตรงนี้น้ำก็จะท่วมหมด
อืม ครับ
เด็กก็จะร้องไห้ อ่าทุกวันตอนน้ำท่วมทุกปี
อืม
อ่าแต่พอเรามาอยู่แล้วเราเห็นอะไรหลายๆอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดอ่านี่แหละ
ก่อน ก่อนที่พระอาจารย์จะบวชก็คือพระอาจารย์อยู่ที่นี่เป็นเด็กที่นี่
เป็นเด็กที่นี้
อ๋อ
โตที่นี้แต่ว่าเราก็ต้องไปใช้ชีวิตที่อื่นนึกออกไหม
แล้วตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าองค์พญานาคหรือท่านพญานาคนี่อยู่ที่นี่ เมืองเก่าเป็นเมืองเก่าก็ไม่รู้
คือ คือ คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นเมืองโบราณอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้สัมผัสเพราะเราเป็นเด็ก
ครับ ครับ
เรามาสัมผัสตอนเราบวชเป็นพระแล้วว่า อ่ะแต่จริงตรงนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเมืองแต่ว่าเป็นเมืองอะไร
ครับ
อ่ามันเป็นเมืองโบราณที่โยงกันมาตั้งแต่เมืองหนองหานมาถึงนี้
เออ
หนองหานก็เป็นอีกเมืองหนึ่ง ตรงสำนักปฏิบัติธรรมนี่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่ง จนไปถึงน้ำโขง อ่าเป็นอีกเมืองหนึ่ง
ที่ล่อง ที่ไปถึงแม่น้ำโขงก็คือแม่น้ำก่ำ
แม่น้ำก่ำอ่าประวัติประวัติเนี่ยมันไม่ใช่เป็น
อ๋อ
เรื่องเรื่องเล่าขานมาตั้งแต่โบราณแล้ว
อืมครับผม
อ่า อ่านั่นแหละทีนี้ ต้นน้ำมันก็อยู่ที่หนองหาน หนองหานก็ไม่มีน้ำก็เป็นเมืองธรรมดาเหมือนกับเราอยู่เงี้ย
มันคือมันเกี่ยวพันกับตรงนี้ด้วย
เกี่ยวด้วยเพราะว่า พญานาคถล่มมา ทำให้เมืองนี้ล่มสลายไปไปถึงน้ำโขง แต่น้ำโขงนี่มันมีเป็นแม่น้ำโขงอยู่แล้ว
อืม
แต่ตรงนี้ไม่มีสายน้ำอ่าก็เป็นบ้านคนธรรมดาเป็นเมืองธรรมดาแต่บ้านไม่มีก็จะเป็นหัวเมืองต่างๆอ่า
อ๋อ ครับ แล้ว เอ่อ ปู่องค์พญานาคเนี่ยปัจจุบันนี้ เอ่อท่านได้มาบอกกล่าวอะไรไหมครับพระอาจารย์ว่า
คือ
จะให้ทำอะไรสร้าง
คือแบบนี้เขาก็ไม่ได้บอกกล่าวแต่พอเห็นเขาปรากฏกายขึ้นมาแล้วก็เลยว่านี่เหลือพญานาคเอาถ้างั้นเราก็จะสร้าง
อืม อ๋อ
จะตั้งชื่ออะไรแล้วก็ อ่าพระอาจารย์ก็ไปกรุงเทพ อ่าไปนั่งสนทนาธรรมกับ อ่าสมเด็จธงชัยทุกวันเนี่ยแต่ก่อนท่านก็ใช้เป็นพระพรหมมังคลาจารย์
ยังไม่ได้เป็น
ยังไม่ได้ขึ้นเป็นสมเด็จอ่าก็เลยคุยกับท่านว่าเออท่านเจ้าคุณ
เออ
ที่สำนักผมผมเห็นพญานาคเนี่ยสีดำลักษณะอย่างนี้ท่านก็เลยบอกว่าตั้งชื่อให้
อืม
ปู่อนันตนาคราช
อืม
อ่าปู่อนันตนาคราชก็คือพญานาค คุมเมืองบาดาลด้วยอะไรด้วยอนันต์นี่ก็ถือยิ่งใหญ่
เพราะเพราะเอ่ยเอ่ยอย่างนั้นแล้วเอ่อท่านเจ้าคุณบอกอย่างนั้นเลย
อ่าเป็นเป็นผู้ตั้งชื่อให้สมเด็จธงชัยวัดไตรมิตร
เหมือนท่านรู้ อืม
อ่าตั้งชื่อให้ว่าอนันตนาคราช
อนันตนาค
แม้แต่พูดอนันตนาคราชเนี่ยพระอาจารย์ใช้เวลา เป็นสิบครั้งยังจำไม่ได้อนันตนาคราช ชื่ออะไรนะ อนันตนาคราชชื่ออะไรนะ
คือเราคือเราไม่รู้ไม่หรือไม่
ไม่ไม่คืออนันตนาคราชเนี่ยมันมันนั่นอยู่แล้วแต่ว่าเวลาเวลาพูดพระอาจารย์บอก
พูดยาก
ชื่ออะไรนะเจ้าคุณ
พูดยาก
อนันตนาคราชจนลูกศิษย์บอกอนันตนาคราชเอาเอาเองจดไว้
อืม อืม
คำแค่นี้เรายังไม่จำเข้าใจไหม
อืม
พอตั้งชื่อปู่อนันตนาคราช ลูกศิษย์มาบวงสรวงเป็นสิบยี่สิบครั้งก็ปู่มุจลินมั่งปู่นั่นก็เลย ก็เลยบอกลูกศิษย์ว่าตั้งชื่อ ปู่พญาขอมนาคราชจบเพราะเป็นเมืองขอม
อื
ตรงนี้เป็นเมืองขอม
ม อ๋อพระอาจารย์เปลี่ยนจากที่คนต่างคนก็เรียกเรียกเรียกไป
เรียกหลายชื่อ
เออ
มุจลินมั่งนาค
ก็ ก็ไม่เอาดีกว่าเอานี่แหละเมืองขอมก็ต้องท่านก็ต้องเกี่ยวกับขอม
อะไรมั่ง ก็เลยเป็น ก็เลยเป็นปู่พญาขอมนาคราช
อ๋อ
เป็นนาคขอม
ครับ
อ่าก็เป็นเหมือนงูใหญ่
อืมอืม
แผ่พังพานคือเราเห็นแบบนี้เราก็ต้องสร้างอย่างนี้ เราจะสร้างสวยงามก็ไม่ได้
อืมอืม นี่ไม่นิมิต ไม่นิมิตเลย
สดสด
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 ถ้าถ่ายถ้าถ่ายภาพติดนี่จะ
โอ้โหที่นี้
เป็นเรื่องเลย
ไม่มีที่จะอยู่
มันไม่มีหลักฐานตอนนี้
คำชะโนดเกิดไม่ได้แน่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูที่ครับว่าพระอาจารย์นี่เห็นว่าจะมีได้ถามก่อนที่จะ
เพราะ
เอ่อ ถ่ายทำเนี่ยว่าเป็นยังไง
เอาดู อ่าเอาดูความเป็นมา
เอ่อภาพท่านเป็นยังไง
อ่าดูความเป็นมาแต่ก่อน
อยู่ฝั่งไหนครับอาจารย์
อ่าแต่ก่อนไม่มีอะไร
อ่าฮะ
อ่าดอนดูตอนนี้มีศาลาแล้ว
อ่าไปไปที่ศาลาเลยครับเอ่อ
มีสะพานแล้ว อ่าไปไปไปท่าน้ำแป๊บหนึ่ง
อ่าเอาไปท่าน้ำ
ไปท่าน้ำก่อน
อ่าตัดไปก่อนลูก ก่อนที่จะมาเห็นบอกว่าปู่ท่านปรากฏกายให้เห็นครั้งแรกอยู่ช่วงไหนเวลาใดครับ
คือ ปีหกศูนย์ ก่อนเข้าพรรษาประมาณหนึ่งเดือน ประมาณหนึ่งเดือนประมาณเวลาประมาณบ่ายสามโมงอ่ะเดินมาดูตรงนี้
ครับ ครับ
อ่า พระอาจารย์จะได้บอกว่า อ่าตรงนี้ ตรงนี้น้ำจะท่วมตรงนี้
นี่ครับ
อ่า เห็นนะ อ่ามาดูตรงนี้น้ำท่วมแล้วตรงนั้นปีหกศูนย์น้ำท่วมตลิ่งตรงนี้
ครับ
อ่าท่วมแล้วก็ไหลไปเข้าห้องน้ำแล้วห้องน้ำหลังเก่า อ่าพระอาจารย์ก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย อ่ะต้นตาลเนี่ย
ต้องการ
อ่าเลยต้นตาลไปแค่ประมาณสองเมตรอ่ายืนอยู่แล้วก็ มองมาตรงเนี้ย อ่าเดี๋ยวจะยืนตรงเนี้ย
อืม
อ่าเดี๋ยวจะอ่า
อ่านี่พระอาจารย์
มองมาตรงเนี้ยมายืนอยู่ตรงเนี้ยประมาณบ่ายสามโมง ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็มองมา มองมาแล้วเห็นน้ำพุ่งขึ้นตรงเนี้ย
อืม
พูดแล้วคนหัวลุกนะ
<chuckles>
น้ำพุ่งขึ้นตรงเนี้ย
ครับ
พุ่งเห็นประปาแตกไหม
ตรงนี้เลยอ่าพุ่ง
อ่า พุ่งฟุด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 สูงประมาณเนี้ย
สูงแค่ไหน โอ้ผุดขึ้นเลย
น้ำพุ่งแบบน้ำพุอ่ะ
ไม่มีท่ออะไรที่มันเป็นประปาเป็นไม่มี
ไม่มี น้ำพุ่งขึ้นปุ๊บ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 สูงประมาณนี้พระอาจารย์ก็ยืนอยู่เฮ้ยทำไมนกเป็ดน้ำตัวใหญ่จังมาเล่นน้ำอยู่นี้
อืม อืม
คิดว่าเป็นเป็นนกเป็ดน้ำถ้าเป็นนกเป็ดน้ำก็ ตัวเท่าเป็ด เป็ดตัวใหญ่เป็ดตัวนั้นก็น้ำหนักก็ประมาณสองกิโล
อืม ครับ ครับผม
สามกิโล
ครับ
น้ำพุ่งขึ้นสูงประมาณนี้พุดพุดพุดเป็นวงก็ประมาณ วงใหญ่เหมือนกันพุ่งขึ้นเราบอกเอ้ยทำไมตัวใหญ่จังทีนี้ อ่าเขาก็กระพือปีกอ่าเหมือนกระพือปีกเห็นดำแวบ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 สีดำแบบเนี้ย
อืม
ดำแบบเฮ้ยทำไมตัวใหญ่พอน้ำหยุดปุ๊บ น้ำนิ่งอย่างนี้เลย
อืม
พระอาจารย์บอกเฮ้ย ทำไมมันจะบินไปเร็วจัง
อืมอืม
เราก็ไม่ได้กระพริบตา
ครับ
สักพัก ก็เป็นท่อนไม้ก็ใหญ่ประมาณเนี้ย
อ่าครับ
ก็พุ่งขึ้นมา พุ่งขึ้นมาตั้งอยู่ประมาณเนี้ย
เออ
อ่าตั้งกลมๆเนี่ยตั้งแบบเนี้ย
อืมอืม
ตั้งปุ๊บอย่างเงี้ย
ครับ
ตั้งแล้วก็นิ่งๆสักพักก็แผ่แม่เบี้ยอย่างนี้
อืม
แผ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ยกไปเลย ยกจากนี้ไปถึง
อืม
ต้นไม้สีดำอ่าเนี่ยสีเขียวเนี่ย
นี่ครับอืม
อ่ายกไปถึงเนี่ยถึงถึงยกยอเนี่ยก็ลง
ครับ
ลงเสร็จพระอาจารย์ก็เรียกลูกศิษย์ อ่าที่อยู่ห้องน้ำเขาไปเข้าห้องน้ำจะไปศาลาหลังนั้น ก็เรียกเขาก็วิ่งมาสองคนเขาวิ่งมายังไม่ถึงนะพระอาจารย์ก็เลย พูดในใจว่า ถ้าไม่ขึ้น ข้าเสียพระแน่ๆ
นึกในใจหรือว่าพูดออกมาเลย
พูดในใจแล้วเราว่าโอ้ตายแน่เลยถ้าไม่ขึ้นเที่ยวเนี้ย ข้าเสียพระแน่ๆ
แต่ใจเตรียมถ่ายไว้
อย่างลูกศิษย์ก็วิ่งมาถึงพระอาจารย์มีอะไรพระอาจารย์บอกให้อยู่เฉยๆสักพักจากที่ลง
อ๋อยัง
ก็เลยจากที่ลงเนี่ย ไปประมาณสิบเมตร
อืม
ก็เป็นแท่งขึ้น
แท่งขึ้นอีก
แท่งขึ้นเลย
หลังจากที่พระอาจารย์บอกว่าเสียพระแน่เลยพูดในใจพูด
คือลูกศิษย์วิ่งมาถึงใกล้จะถึงแล้วบอกถ้าไม่ขึ้นรอบที่สองเนี่ยข้าเสียพระแน่ๆเขาลงไปแล้วเลยจากที่ลงไปประมาณสิบกว่าเมตรอ่าเห็นเห็นธงนั้นไหม
อืม ครับ อ่า
ธงที่ที่ตั้งนะ
ครับ
สูงกว่าธงนั้นอีกประมาณศอกนึง
อืม
อ่าทีนี้ พอเขาลงจากนี้ไปถึงนั้นก็ยกหัวขึ้น
อืม
ลูกศิษย์ก็บอกพระอาจารย์อะไรเฮ้ยอยู่เฉยๆพระอาจารย์ก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอ
อืม
เขาก็แผ่แม่เบี้ยเสร็จก็ยกไปก็ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอไปจนถึงลงแล้วพอกดรับวิดีโอ มีแต่เสียงเถียงกัน ไม่มีภาพ อ่าลูกศิษย์ก็ ถ่ายรูปไม่ติด อ่าลูกศิษย์ก็อยู่ที่ อำเภอเรนูอยู่บ้านนาโดนก็ทำธุรกิจตอนนี้ระวังตกน้ำทั้งหลัง อ่าลูกศิษย์ก็ทำธุรกิจ อ่าพัสดุก่อสร้าง ขายพัสดุก่อสร้าง แล้วก็ทำรีสอร์ทอยู่ที่บ้านนาโดนนาโดนใหม่อำเภอเรนูนคร อ่าและก็อีกคนหนึ่งก็อยู่ที่อำเภอเรนูเปิดร้าน เฮอเฮง ขายทุกอย่างจักรยงจักรยานเครื่องทำไฟทุกอย่างเสื้อผ้า อ่าและทีนี้ ขึ้นเที่ยวที่สอง อ่าแล้วก็ไปขึ้น อ่าครั้งที่สาม เสร็จแล้วครั้งที่สี่ก็ถึงริมตลิ่ง อ่า
ครับ
นี่แหละถึงริมตลิ่งเพราะว่าพระอาจารย์ก็เลยคุยกับลูกศิษย์ว่า ถ้าไม่ใช่งูก็พญานาค อ่าหลังจากหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ไปหาแม่ชีสุบรรณที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ ก็เลยไปหาแม่ชีก็เลยถามแม่ชีว่าแม่ชี เอาลูกศิษย์ไปด้วยสองคนก็ไป ไปกันสามคนแล้วบอกแม่ชีวันนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่สำนักปฏิบัติธรรมของเรา แม่ชีก็เลยบอกว่า ปู่จะมีอะไรแม่ชีเรียกพระอาจารย์ว่าปู่ ปู่จะมีอะไรปู่พญานาคขึ้น อ่ะ เฮ้ยแม่ชีเราก็เลยบอกลูกศิษย์ว่าเฮ้ยข้าไม่ได้โทรหาแม่ชีนะเพราะว่าไม่มีเบอร์แม่ชี
ครับ
อ่ะแม่ชีบอกว่าปู่จะมีอะไรปู่พญานาคขึ้น ปู่พญานาคขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแม่ชียังได้ขึ้นหลังปู่เลยบอกเฮ้ยแม่ชีนี่ก็บ้าเหมือนกันพระอาจารย์ก็บอก จริงๆปู่แม่แม่ชีได้ขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วบอกอ่าทีนี้ถามว่าแม่ชีสุบรรณเขาก็มีชื่อเสียงลูกศิษย์เขาก็เยอะ อ่าเขาก็ศรัทธาพระอาจารย์แล้วทีนี้ หลังจากนั้นมา น้ำได้ท่วมสำนักหมด อ่าน้ำได้ท่วมสำนักหมดแล้วก็ เข้าพรรษาแล้วประมาณสิบห้าวัน น้ำท่วมสำนัก ก็ข้ามจากตรงนี้ฮะเนี่ยเนี่ยเอาเรามามาตรงนี้ มา มาตรงนี้เขาจะเป็นทางผ่านเขา อ่ะเดี๋ยวเราเราจะต้องขึ้นนี่เลย เนี่ยเขาจะต้องผ่านตรงนี้ เนี่ย
ครับ
อ่ะตรงนี้จะเป็นทางผ่าน ผ่านตรงนี้แล้วก็จะขึ้นไปหลังหลังพระใหญ่ก็จะผ่านไปหน้าถนนที่เราจอดรถ
ครับ
จะดูที่น้ำอีกหรือจะขึ้นข้างบนเลย
อ่าขึ้นบนเลยครับอาจารย์อ่าครับพระอาจารย์จะขึ้นบนนะครับ
อ่ะขึ้นข้างบนไป อ่ะมา
อ่าเรามาดูโมเดลที่อาจารย์จะสร้างปู่ พญานาคราชนะครับอ่าครับอาจารย์ครับเป็นยังไงครับ องค์ปู่
อ่า ตอนนี้พระอาจารย์ก็เลยได้ ทำเป็นองค์จำลอง อ่าที่ขึ้นจากน้ำก็รูปทรงนี้เลย
ครับ
อ่าแต่ตอนนี้พระอาจารย์ก็เลยจะทำเกล็ดให้ดูสวยงาม อ่าทำเกล็ดดูให้สวยงามก็เลย กระเทาะอันเก่าออก
ครับ
อ่าเพื่อจะตกแต่งใหม่
นี่เป็นโมเดลนะครับอาจารย์
อ่าแล้ว ฮะอันนี้เป็นต้นแบบนะฮะต้นแบบ
อ่าต้นแบบ
อ่าก็จะทำอย่างนี้แล้วก็นั่งอยู่ในบ่อน้ำ อ่าต้นแบบอย่างนี้เลยแต่ว่า อาจจะมีเปลี่ยนที่ให้ แผ่แม่เบี้ยขึ้นมาหน่อย
ตอนนี้เขียนชื่อว่าพญาขอมเลย
ปู่ อ่าพญาขอมนาคราช
อ่าท่านชื่อนี้เลยนะครับ
ฮะ
นี่ครับเป็น ที่พระอาจารย์จะสร้าง องค์ปู่ พญานาคราชนะครับ
สูงสิบเก้าเมตร
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็น เป็นม้าอาชาไนยก็เป็นม้า ม้าประจำตัวของพญาขอมที่เมืองพญาขอมก่อนที่เมืองจะล่ม
อ๋อ ครับ
อ่าก่อนที่เมืองจะล่มสลายพญาขอมก็ใช้ม้า อาชาไนยตัวนี้
อืม
อ่าม้าม้าอาชาไนยตัวนี้
ครับ
อ่าเป็นเป็นม้าประจำกาย อ่าของพญาขอมก็เลยเรียกว่า
อืม
ม้าประจำกายพญาขอม
อ่าเราไปดูใกล้ๆนะครับนี่ม้าประจำกายพญาขอมนะครับ
อ่า ฮะ
ซึ่งพระอาจารย์นี่ เล่าเรื่องได้ แล้วก็มีรูปปั้นด้วยอันนี้เป็น เป็นป้ายเป็นชื่อนะครับ
อ่า อ่าสำนักปฏิบัติธรรมธนโชติเกาะแก้วกลางน้ำวังบาดาล ม้าอาชาไนยปู่พญาขอมนคราช
อืมครับ นี่ครับลูกศิษย์ลูกหามาเที่ยวชมได้นะครับ พระอาจารย์อยู่ สำนักนี้นะครับเป็นของพระอาจารย์เองนี่ครับกำลังจะ ทำเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ พญานาคราชแล้วก็ ม้า
อาชาไนย
อัศนัยนะครับ
อ่า ประจำกาย
นี่นะครับเป็น ม้านี่สวยงามนะพระอาจารย์ครับ
แล้วก็
นี่พระอาจารย์ก็ส่วนมากก็ได้มาจาก คำบอกเล่าหรือว่าเป็น
คือ
จินตนาการหรือว่าอะไรบ้างครับ
ไม่ได้จินตนาการก็คือ มันเป็นม้าของเขาอยู่แล้วอ่าก็เลยสร้างให้เพราะว่า
อืม
แม้แต่พญานาคเราจะทำเราก็ไม่ใช่ว่าจินตนาการมาแล้วก็ทำ
อืม
อ่าถ้าเราไม่เห็น ตัวเขาเป็นๆเราก็จะทำไม่ได้
อืม
อ่าบางคนมาถามทำไมถึงทำอย่างนี้ก็หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้
ครับ
อ่าตัวหอนตัวหงอนนี่ก็ไม่มีแต่เสริมขึ้นมานิดนึง
อืม
และตรงนี้ก็จะแผ่แม่เบี้ยให้ใหญ่กว่านี้อีก
ครับ
อ่าให้ใหญ่กว่านี้อีกให้สวยงามกว่านี้อีก
อืม ครับ
อ่านี่แหละพระอาจารย์ก็เลย ตกแต่งใหม่ แล้วก็จะเป็นต้นแบบไปเลย อ่าแล้วก็จะสร้าง อ่าเป็นผ้ายันออกมาเพื่อจะแจกในงานที่ตอนลงเสาเข็ม
อ๋อจะเป็นทำพยานด้วยครับอาจารย์
อ่าแต่จริงๆผ้ายันก็ทำมาแล้วห้ารุ่นก็ ผ้ายันปู่อนันตนาคราช อ่าเป็นนาคเกี้ยว
ครับ
อ่าทำไมถึงสร้างนาคเกี้ยว อ่าอยู่ในน้ำเขาก็เกี้ยวกันไปเกี้ยวกันมา
ครับ
อ่าทีนี้ก็เลยโทรหาลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็เลยบอกว่า สร้างนาคเกี้ยวไปเลยพระอาจารย์ก็เลยสร้างขึ้นมาฮะผ้ายันก็ สร้างมาแล้ว ห้าร้อยผืน อ่าต้นทุนผืนละ ห้าร้อยบาท
ครับ
อ่าทั้งหมดก็สองแสนห้าไม่ได้ทุนไม่ได้อะไรแจก อ่าเจ้าภาพที่ทำให้ก็ไม่ได้คิดเงิน
ตาม ตามฉบับแจก
แจก หมดไปสองพันสองแสนห้า อ่าแต่ไม่ได้ไม่ได้คิดเงินแต่ลูกศิษย์ก็ทำให้ อ่าทำให้ฟรีๆ แต่ผ้ายันเนี่ย ปรากฏการณ์ที่ดีมากเลยคือหนึ่ง ตั้งแต่โยมทำบริษัท ปักตัวหนังสืออะไรขึ้นมา แม้แต่ตัวรีเดตตัวถูก ได้ยังขาดเลย อ่าแต่พอมาปักผ้ายันให้พระอาจารย์ ใช้ได้พญานาคราชเนี่ยปู่อนันตนาคราชเป็นเป็นนาคเกี้ยวพญานาคเกี้ยว ใช้ได้ เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าเส้น ต้นแบบ
ครับ
ได้ไม่ขาดสักเส้นเลย
ครับ
อ่านี่แหละ ความเป็นมาของเมืองปู่พญาคอมนาคราชหลายๆอย่าง อ่าเดี๋ยวเที่ยวหน้าพระอาจารย์จะให้มาสัมภาษณ์อีกทีวันที่ห้าที่หก
ครับ
พฤศจิกาเป็นงานกฐิน
อ่า
อาจจะได้มา
บอกญาติธรรมหรือลูกศิษย์ลูกหาได้เลยครับวันที่เท่าไหร่วันกฐิน
วันที่ ห้าพฤศจิการวมกฐิน ตอนเย็นก็ฉลองกฐินก็จะฉายหนัง
ครับ
ตั้งแต่หกโมงจนถึงหกโมงเช้า ก็จะเน้นฉายหนังผีอย่างเดียวแม่นาคพระโขนง ปอบผีฟ้า เรื่องอะไรที่
เรื่องผีแล้วใครจะมาดูครับอาจารย์มืด
ก็คือ
ก็
คือฉายแล้วก็มีคนดูอยู่ถ้าคนกลับไปแล้วก็จะฉายทั้งคืนเลยเพราะว่า ตรงนี้ฉายหนังมาตลอดอยู่แล้วฉายมาก็ประมาณยี่สิบครั้งสามสิบครั้งแล้ว
เจตนาคือให้อะไรดูครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ก็ให้เด็กๆที่ป่าช้าให้เจ้าที่เจ้าทางดูจุดประสงค์ก็คือให้ความรื่นเริงให้อีกเมืองหนึ่ง
อ๋อ ครับ
อ่าแต่ถ้ามีคนมาดูไหมก็ มาได้เลย
เขาเรียกว่าอีกภพภูมิหนึ่งนะฮะ
ให้ภพภูมิหนึ่งดู
ครับ
ไม่ได้ฉายว่า ให้คนดูใครอยากดูก็ได้อ่าไม่มีคนดูเราก็ฉายอยู่แล้ว
อ๋อ ครับผม
อ่านี่แหละ อ่า
ครับก็ขอบคุณพระอาจารย์แล้วก็นี่ครับ
ความเป็นมา
จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่ชมดูอยู่นะครับก็มาร่วมงานกับพระอาจารย์ได้นะครับ อาจารย์ธนโชตินะครับซึ่งท่านจะทำเรื่องราวอีกหลายอย่าง
ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งสี่ โทรมาถามเรื่องราวได้เลย เรื่องที่เกิดขึ้นที่สำนักปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องจริงพระอาจารย์พูดด้วยสัจธรรม ถ้าพระอาจารย์โกหก ก็ขอให้มีอันเป็นไปนั่งรถก็ขอให้ เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นั่งเครื่องบินก็ขอให้เกิดอุบัติเหตุทางเครื่องบิน ให้ถึงแก่ชีวิต เพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยเป็นพระต้องพูดด้วยสัจธรรมในสิ่งที่เห็น ไม่ใช่พูดเพื่ออยากได้เงินใครมาสร้าง แต่ มีปัจจัยจะสร้างไหมมีอยู่แล้ว นั่นแหละเอาเสร็จ เสร็จแล้วเนาะ